สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เป็นการจัดอันดับการพัฒนามนุษย์นะครับ โดยในตารางการจัดอันดับเนี่ยทางเพจเขาก็ได้ยกมาเฉพาะในอาเซียนนะครับ โดยอันดับในตารางก็จะมีดังนี้ครับ สิงคโปร์ดัชนี ศูนย์จุดเก้าสี่เก้า อันดับหนึ่งของอาเซียน อันดับที่เก้าของโลก บรูไนดัชนี ศูนย์จุดแปดสองสาม อันดับสองของอาเซียน อันดับที่ห้าสิบห้าของโลก มาเลเซีย ดัชนี ศูนย์จุดแปดศูนย์เจ็ด อันดับที่สามของอาเซียน อันดับที่หกสิบสามของโลก ไทย ดัชนี ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม อันดับที่สี่ของอาเซียน อันดับที่หกสิบหกของโลก โดยสี่อันดับแรกนี้จัดอยู่ในการพัฒนามนุษย์ที่สูงมากนะครับ เวียดนาม ดัชนี ศูนย์จุดเจ็ดสองหก อันดับห้าของอาเซียน อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดของโลก อินโดนีเซีย ดัชนี ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสาม อันดับที่หกของอาเซียน อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองของโลก ฟิลิปปินส์ ดัชนี ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ อันดับที่เจ็ดของอาเซียน อันดับที่สิบสามของโลก โดยสามอันดับนี้จัดอยู่ในการพัฒนามนุษย์สูงสุดนะครับ สปป.ลาว ดัชนี ศูนย์จุดหกสองศูนย์ อันดับที่แปดของอาเซียน อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าของโลก เมียนมา ดัชนี ศูนย์จุดหกศูนย์แปด อันดับที่เก้าของอาเซียน อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของโลก กัมพูชา ดัชนี ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ อันดับที่สิบของอาเซียน อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดของโลก ติมอร์เลสเต ดัชนี ศูนย์จุดห้าหกหก อันดับที่สิบเอ็ดของอาเซียน อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลก ซึ่งทางเพจอาเซียนสกายไลน์เขาก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยนะครับว่าข่าวด่วน ยู เอ็น ดี พี เผยแพร่รายงานการพัฒนามนุษย์ปี สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ พร้อมข้อมูลปี สองพันยี่สิบสอง สิงคโปร์เป็นผู้นำประเทศที่มี เอช ดี ไอ สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่ในอันดับที่เก้าของโลกด้วยสถานะการพัฒนามนุษย์ที่สูงมาก ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ในประเภทการพัฒนามนุษย์ที่สูงมากได้แก่บรูไน มาเลเซีย และก็ไทย ในด้านการพัฒนามนุษย์ในระดับสูง เวียดนามแซงหน้าอินโดนีเซียใน เอช ดี ไอ ล่าสุดนี้ด้วยดัชนี ศูนย์จุดเจ็ดสองหก และฟิลิปปินส์ขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม เอช ดี ไอ สูงจากกลุ่มปานกลางก่อนหน้านี้ ดัชนีการพัฒนามนุษย์วงเล็บ เอช ดี ไอ เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญในการวัดประสิทธิภาพการพัฒนามนุษย์ซึ่งก็ครอบคลุมด้วยสามประเด็นหลักได้แก่ หนึ่ง สุขภาพ อายุขัย อายุยืน สอง การศึกษา ความรู้ สาม เศรษฐกิจ มาตรฐานการครองชีพที่ดี เอาละครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวอาเซียนมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยคอมเมนต์ของท่านแรกนี่เป็นชาวมาเลเซียนะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่ามาเลเซียอันดับสูงกว่าอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับจากข้อมูลของธนาคารพัฒนาเอเชีย วงเล็บ เอ ดี บี คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาจะเติบโตที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวแล้วก็แนวโน้มจากการผลิตที่แข็งแกร่ง ฉันเชื่อว่ากัมพูชาจะถูกจัดอันดับอยู่ในประเภทการพัฒนามนุษย์สูงในครั้งต่อไป ซึ่งจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าดัชนีการพัฒนามนุษย์วงเล็บ เอช ดี ไอ เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญในการวัดประสิทธิภาพของการพัฒนามนุษย์ ซึ่งก็ครอบคลุมสามประเด็นหลักได้แก่ หนึ่ง สุขภาพ อายุขัย อายุยืน สอง การศึกษา ความรู้ สาม เศรษฐกิจ มาตรฐานการครองชีพที่ดี แต่การที่เศรษฐกิจพัฒนาไม่มีทางที่จะพัฒนามนุษย์ให้สูงได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ โดยท่านนี้ได้มากล่าวแบบประชดประชันเอาไว้ว่าข่าวปลอม แคนโบเดียต้องอันดับที่หนึ่งสิ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ ว้าว เวียดนามเติบโตเร็ว รักอาเซียน คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวเวียดนามนะครับ เวียดนามนะกำลังพัฒนาอย่างแข็งแกร่งในทุกด้าน คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ โดยท่านนี้ได้มากล่าวแบบติดตลกเอาไว้ว่าสำหรับในจินตนาการกัมพูชาคืออันดับที่หนึ่ง คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวว่า ชาวกัมพูชาเรียนรู้ข้อมูลปลอมจากหนังสือแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นแล้วก็กำแพงนครวัดด้วยเหตุผลนี้พวกเขาน่าจึงถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ โดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าติมอร์เลสเตเป็นประเทศใหม่ในรอบสิบปีแต่สามารถแซงกัมพูชาได้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าชาวกัมพูชาเงียบเกินไปในความคิดเห็นนี้เมื่อเราพูดถึงข้อเท็จจริง คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ อุ๊ยทำไมต้นฉบับถึงเป็นแบบนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมามากล่าวแบบติดตลกเอาไว้ว่าเราควรจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าเราน่ะมีกำแพง คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับฉันคิดว่าติมอร์เลสเตจะมีอันดับที่สูงกว่านี้ในไม่ช้า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมียนมามีสงครามกลางเมืองเป็นเวลาเจ็ดสิบปีและดูจะเลวร้ายที่สุดในขณะนี้แต่ว่าเมียนมาก็ยังคงมี เอช ดี ไอ ที่สูงกว่ากัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมาครับบางประเทศนะถ้าได้รับการพัฒนาอันดับก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวไว้ว่า บางประเทศนะพวกเขาก็ไม่อยากจะพัฒนาเพราะมันจะทำให้พวกเขาห่างไกลจากกำแพงอันเป็นที่รักของพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ายินดีด้วยนะคุณอยู่อันดับที่สิบ และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า original เกือบรั้งท้ายเลยถ้าติมอร์เลสเตเป็นประเทศพร้อมกันนะคงจะแซงไปแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป